เออเอาเอาจังไหนเอาชุดเต็มเลยแม่นบ่
มั ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
เออเจริญเจริญคุณโยมอันนี้
<laughs> งวดที่แล้วของปู่กับเขาอยู่แน่นอนจ้า
วันแอด เขาเต็มเต็มแล้วเขาบ่ต้องกลับเลยสามสองอ่ะ
อืมเขาตรงตรงเอฟ
แล้ว
ซี ว่าอยู่ เขาแบบว่าต้องกลับ
คนใน งูตัวในกลุ่มไล่ก็ถือหลายคนอยู่มั่งถือบ่หลายเพราะว่ามันบ่แม่นตัวตัวปูตัดให้
จ้าบ่บ่แม่นตัวคาดบ่
นะมันก็เลย หา
อันบ่แม่นตัวคาดบ่มันเข้าสู่เต็มบ่ปู่
เข้าสู่เต็มเข้าสู่เต็มหมูตัดมันบ่เข้าให้
ค่ะ
มันอ่าเอาอ่างวดนี้ก็คือคือสูตรนี่คันบ่คันบ่ถิ่มมันเนี่ยบ่บ่บ่ขาดทุนเด้คุณโยม
ค่ะ
คันเอาตามมันคือว่าความหมายว่าสิบสองตัวเนี่ยสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ตัวเนี่ยคันเอาซื้อกับมันกับบนรางแม่นบ่
แม่นค่ะ
มันมันก็ถูกมันถึกแน่นอนล่ะแต่ว่าบางทีก็เข้าทั้งบนทั้งล่างจังซี่ก็ได้กำไรอยู่กันคันเข้าแต่ว่าข้างเดียวข้างหนึ่งมันก็ยังอยู่ทุนนะแต่ว่านี่ก็แท่งกันทุนได้แล้วก็ตัวไหนมักๆของผู้แต่ดวงของคนมันบ่คือกันน่ะคุณโยม
จ้าคัน สูตร แม่นอยู่ค่ะผู้ลางคนก็บ่ได้แหมปู่
คือคือผู้คือผู้ให้ไปนี่ผู้ให้ไปนี่จะเสียตะปูหลายเด้อปูตัดให้บ่ออกมันก็มีเด้
อืมสูตรเต็มบ่ปู่จังแม่น
<laughs> สูตรเต็มนี่ล่ะเนี่ยเนี่ยมันสิบสองหางเนี่ยที่มันเข้าเนี่ยมันก็บ่พลาดจังหวะเนาะ
ค่ะ
งวดนั้นมันก็ไปออกหกสองก็เข้าอันนี้สามสองก็เข้าอยู่นะอ่า
อืมบ่พลาดจักงวดเลย
บ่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 
มันสิเข้าตัวตรงเลยบ่ปู่
เอา อ่ะงวดนี้บ่ได้เข้าตัวตรงมันไปเข้าตัวปูตัดออก
อืม
ก็เห็นว่าเลขสามเลขสามสองเนี่ยศูนย์สามสองกับอันเอ่อมันศูนย์ให้สามตัวมันศูนย์สามสองกับอ่าสองสามศูนย์มันมันมันก็เลยเอ่อสองตัวสองตัวมันไปเข้าสองตัวไงซับสองตัวบนล่างไง
ค่ะ ค่ะ
เออพร้อมพร้อมที่จะเอาเลยแม่นบ่ของวันนี้แม่นบ่
งวดนี้ก็สุดเต็มบ่ปู่
ชุดเต็มชุดเต็มคือหรือจะเอาชุดตัด
จักหางจ้ะปู่
โยมจะเอาชุดตัดหรือจะเอาชุดเต็ม
เอาเอาสุดเต็มค่ะปู่
เอาชุดเต็มก็จดเลยเอา
เดี๋ยวใกล้ๆมือค่อยค่อยตัดเนาะปู่เนาะ
ได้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 จังหวะกันนะอ่า
จ้า
อ่ากะกะกะนี่นี่ออนแอร์เราแม่นบ่
จ้า อันนี้มันบนรางบ่ปู่บน
เออเออ แต่มันมันเป็นเป็นจริงๆเรามันก็เป็นสูตรลางนั่นล่ะ
ค่ะ
นะแต่มันเข้าลางมันเข้าลางมากงวดนั่นเข้าหาเก้าเข้าลางแต่งวดต่อมาเข้าหกสองไปเข้าบนแม่นบ่
จ้า จ้า
แต่งวดนี้ก็มาเข้าลางอีกสามสองไง
อื
กะกะ
ม
มันมาจังสิก็ไปตามมันนั่นล่ะเอาเอาเป็นว่าพร้อมแล้วแม่นบ่เอา
พร้อมแล้วจ้ะ
เอาที่เอาแต่สองตัวหรือเอาสามตัวเอาแต่สองตัวซะมันมันสามตัวมันบ่ค่อย
มันบ่ค่อยเข้า
ไม่ใช่เอาสามตัว
เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งเอาสามตัวก็ได้ปู่เอาสองตัวก็ได้
เอาสาม โอเคเอาเอาเอาชุดเต็มสองตัวเด้อ
จ้า
เอาเอาอ่าจดเลย
จ้า
ห้าห้าหนึ่งห้าเก้า
เดี๋ยวเด้อปู่ค่อยไล่หาหนึ่ง
ฮะแล้วก็ห้าเก้า
หาเก้า
ห้าสี่
หาสี่
ห้าสี่ห้าหนึ่งห้าเก้าห้าสี่แล้วก็ทีนี้ที่บอกว่าขีดกั้นเลย
ค่ะ
เพราะว่าเลขงวดนี้ดับหาเด้ดับมันบ่มาจากเทียได้เห็นว่างวดนั่นผู้บอกว่าดับศูนย์กับบ่มาลางงวดที่แล้วดับยังไงนั่นกับบ่มาลางคือคือเลขหาเนี่ยมันไปเด่นข้างบนได้บ่าเนี่ย
จ้า
คือคือขีดกันซะห้าหนึ่งห้าเก้าห้าสี่
ค่ะ
นะกันซะแล้วบัดนี้มาสี่ศูนย์สี่แปด
สี่ศูนย์สี่แปดค่ะ
นี่คู่นี่ล่างล่างทั้งล่างทั้งบนสลับกันเนี่ยทุกคู่เนี่ยมันสำคัญที่สุดงวดนี้คู่นี้อ่างวดนี้คือเด่นที่สุดคือสี่ศูนย์ศูนย์สี่เด้อเสียบอกไง
ค่ะ อืม
บนล่างไปเลยโหลดกันนะอ่าตัวสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนี่ย
ค่ะเด่นในสูตรเต็มบ่ปู่
ตัวเด่นที่สุด เด่นในสุดเกิดงวดนี้ก็วิ่งสี่ละล่างอ่ะ
ค่ะ
แม่นบ่แม่นก็เบิ่งเอองวดนี้ก็วิ่งสี่ละวิ่งวิ่งสี่กับศูนย์ละล่างอ่ะอ่าแต่ว่าแต่ว่าสี่เด่นกว่าศูนย์หรือมันมันกำกำมาน้ำกันคือหาเก้านั่นล่ะนะ
ค่ะที่งวดนี้เด่นเด่นตัวไหนกับปู่ศูนย์สี่นี่บ่
มามา สี่ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่เลยตัวตัวเต็งนี่หรือสี่ศูนย์
สี่ศูนย์ กลับเลย อืมกลับเอาพร้อม
นะ แมนเอาใส่สี่ศูนย์สี่แปดแล้วแมนบ่
จ้าฮอดสี่แปด
สี่แปดแล้วก็ไปสี่เก้า
สี่เก้า
อ่า
จ้า
แล้วก็สี่เก้าแล้วก็หนึ่งสาม
หนึ่งสามจ้า
สามเจ็ด
สามเจ็ดจ้า
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดจ้า
หกศูนย์
หกศูนย์
สามสี่
สามสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ จ้ะ อันนี้คือ
ครบไปนับมึงสิบสองบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองค่ะปู่
นั่นแหละนี่แหละทีเนี้ยคันบ้าให้ปูฟันให้นะ วงเล็บไปเลยข้างบนเนี่ย หาหนึ่งกับหาเก้าคู่นี่ล่ะ ที่จริงหาซี่เนี่ยมันกระเด็นแต่ว่ามันเป็นเลขพี่น้องออกยาก อ่า หาหนึ่งกับหาเก้าเด่นที่สุดเลยข้างบนเด้ข้างบนเด้
จ้าจ้า
อ่าข้างล่างนี่
มนุษย์มัดมันเลย
อัน คันที่ติดหาจะไปซื้อมันเสียเงินเลยข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างนี่บ่มีหาเนาะปู่เนาะ
นะ บ่มีสนิทเลยล่ะรับรองได้เลยเพราะว่าหาหกปีนี่มันบ่ทันขายปูจักเทีย ขันมันมากกว่านี้ก็ถือว่าขายงวดแรกละก็บ่ได้ว่ามัน
ห้าห้าหกนี่บ่มี บ่มา
หาตัวเดียวบ่มีรางเลยกันกันบนหน้าได้
อืมห้าเก้านี่ห้าหกได้บ่ปู่นี่
ได้คือกัน
อืม
แต่อยู่ในสูตรนี่ก็มียุ่งบ่เอาเอาบ่บ่เอาให้มันมันมันเปลี่ยนมันเป็นเอาเปลี่ยนมาเป็นตัวสี่เกณฑ์เนี่ยเด่นกว่านะ
ตัวใดสี่เจ็ด
นะมันสิเกิน
เจ็ดสี่
มันเกินสิแต่มันสิคันเอาไปมันสิเป็นเกินเกินกำหนดสิบสองตัว
อ
แต่คันที่เอาเป็นสิบสามตัวก็ได้ฮะหกห้าหกเนี่ย
ืม จ้าห้าหกไปนำ
แต่แล้วแต่จะเอาลงไป
กันไว้เนาะปู่เนาะ จ้า
แมน อ่านี่ละ
ค่ะอันนี้ก็เป็นสูตรเต็มเฮาจังค่อยมาตัดกันทีหลัง
ถ้าสูตรเต็ม มันจะเป็นสิบสามตัว คือที่เป็นหนังจังจริงๆเรามันก็มีฮอตสิบสี่พอละไอ้สูตรอันบางงูนี่มันบ่ค่อยออกแค่เพียนะ ก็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 สิก็สิตัดออกไปอ่ะที่ก็แต่ว่าสิบสองตัวคือว่าสิบสองตัวเนี่ยมันมากอยู่เรื่อยระบาดนี้
ค่ะ
มากประจำที่ก็คือนี่แหละสี่ศูนย์ศูนย์สี่น่ะบ่บนกะลางบ่บันบ่ลางกับบนอยู่พอปันนี้
อื
อ่า
ม
นี่งวดที่แล้วสามสามสามสองเนี่ยมันก็สิอยู่ อยู่เฉียงเฉียงกันไปแน่อีกแบบหนึ่ง
บัดนี้ จับตัวใดปู่งวดนี่
เออ ดับล่างแต่
จ้าบนล่างเด้อ
ดับนะ บ่บ่บนบนบ่ปูบ่ปูบ่มีสูตรเด้อ
ดับล่างบ่
ดับล่างตัวเดียวเลยหากันติดหาอย่าไปซื้อแต่แค่ข้างล่าง
อืม
อ่า
ดับห้าล่าง
นี่ครับ แน่เพราะว่าดับบนปูก็เห็นเบิ่งแล้วมันบ่ชั่วไหม มันดับ
อืม
ดับมางวดสองงวดแล้วมันมาเข้า
อืม
มางวดหนึ่งดับงวดหนึ่งแล้วงวดหลังมันก็มาเข้าอย่างนี้เลยบ่เป็นบ่บอกบ่ชั่ว เอาเอาแค่ว่าดับล่างนี่มัน ห้าปีหกปีนี่มันบ่โพจักเสียเลย ก็เลยว่ามันชั่วก็เลยว่า อ่าสามารถออนแอร์ได้นะ เพราะว่าคันผู้ใดมักก็บ่ได้ห้ามแต่ว่าเตือนสติว่าให้ซื้อหน่อยลงตัวใดที่ติดหา สมมติว่าได้ได้ทางอื่นมามันมาตรงกันว่า
จ้า
มักหาจังซี่กะอยากซื้อก็บ่ว่าอยากแท่งก็บ่ว่าแต่ว่าอย่าถ้าไปทุ่ม มันเปอร์เซ็นต์บ่มาหลายมากเลย
อืม
นะกันเป็นผู้กับบ่ซื้อเอาซะเลยล่ะติดหาเนาะ
ค่ะ
อ่านั่นแหละ
แต่ว่าปูนี่ปูนี่บ่เอาเลย
ก็ก็เอา
คือดับอยู่เนาะค่ะ
ดับสนิทเลยล่ะอยู่เลยเราที่หกปีนี่เนาะ
อืมอืม
ที่ที่ที่เฮ็ดมานี่หกปีนี่มันบ่โพจะเกลือเลย
อืม
แล้วบานี้ เด่นบน เด่นบนเนี่ย วันนี้หนึ่งกับสองเด้อ หนึ่งกับสองอยู่หลักหลักร้อยเด้อ
อืมจ้ะ
กันกันผู้ใดจะเอาใส่ที่จดไปนี่ก็ให้เอา
เป็นสูตรปู่ชัยภูมินะคะ เข้าตลอดเป็นสูตรคำนวณยังบ่ทันหลุดเนาะค่ะตั้งแต่ออกกล้องมากกับเขาเป็นประจำ คลิปนี้เป็นแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ทางช่องในเด้อค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้น ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เป็นคำนวณของปู่ชัยภูมินะคะ เลขล่างดับดับหาเด้อขันติดหายาซื้อเพิ่นว่า อันนี้ก็ตามสูตรของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ